สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับพี่ดวงครับพี่ดวงเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี บ่าวหน่องมากค่อนข้างจะยาวนานครับผมแล้วก็เพิ่นก็บูชาพระนำหลวง พระหลวงปู่ไปก็ หลายรอบ มามื้อนี้ครับเพิ่นฝันครับเพิ่นก็เลย อยากมาเว้าความฝันสู่ฟังความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเนาะบ่าวหน่องได้ตัวเลขมาบ่าวหน่องก็อยากมาบอกสู่ฟัง เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นหมู่เพิ่น หมู่สนิทกันเลยล่ะเพิ่นว่าแต่ว่า เพิ่นเสียไปแล้วล่ะเสียไปได้ปีนึงล่ะ แต่ก็บ่เคยฝันเห็นแต่มามื้อนี้ ได้ฝันเห็น ก็จักสิเป็นจังใดบ่ได้ฝันซื่อๆได้บ่าว มาบอกเลขเอื้อยนำว่าซั่นห่วย คือมาดีแท้ว่าซั่น บ่าวหน่องก็คุยกันล่ะก็งวดที่แล้วก็ถามว่าเพิ่นได้โชคบ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่ ได้น้ำตาไคร่ แล้วก็เบิ่งคลิปฝัน เบิ่งคลิปของน้องใบเตยนำเพิ่นก็ซื้อห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งหก เพิ่นก็ซื้อ แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งเลขตาไคร่เพิ่นซื้อซ้ำนี้ล่ะเพิ่นว่า ก็เลย ได้โชคมานิดหน่อยเพิ่นว่า มามื้อนี้เจ้าของฝันก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง งวด ที่แล้ว บ่เป็นหยัง งวดนี้เอาใหม่เพิ่นว่าสินะ ผู้ใดได้รับโชคแน่เมื่อคืนห้าศูนย์เก้า สามห้าศูนย์เก้า เลขหลักกิโล พี ไอ พามครับเข้าเต็มๆเลย ห้าสามแล้วก็ห้าศูนย์เก้า พี่เล็กเพิ่นบอกว่า ซื้อไทยบ่ได้บ่าวน้องเอ้ยซื้อไทยบ่ออก มาออกเพื่อนบ้านแค่นี้เอ้ยก็สุดยอดแล้วว่าซั่น แกยังว่า ต้องตามต้องนำเพิ่นก็ถามบ่าวน้องบ่าวน้องได้อยู่บ่บ่าวบ่าวน้องบ่ได้ บ่าวน้องก็ หลงคือกัน เพิ่นก็คือว่าล่ะบ่าวบ่าวน้องหลงอีหลีครับเลขไอ้พามบ่าวน้องหลงอีหลี แต่ว่า พี่เล็กเพิ่นได้ เพิ่นให้ไว้ หวยใหญ่เนาะแต่ว่ามันบ่เข้ามันไปเข้าเพื่อนบ้านครับ ได้จับเงินอีกแล้วได้จับเงินก้อนใหญ่อีกแล้ว นะจังได๋ก็ จังว่ากันงวดต่อไปเนาะครับเนาะ เราก็เราก็บอกอยู่แล้วว่าเราตามห้าศูนย์เก้า เราให้มาห้า ห้าสามเก้า ห้าสามเก้า ห้าสี่เก้าเนาะเพิ่นให้มาแล้วก็ห้าศูนย์เก้า เลขกับเขาห้าสามกับห้าศูนย์เก้าได้โชคทั้งบนทั้งล่าง อ่ะดีใจนำเนาะครับเนาะถ้าผู้ใด หลายคนก็ทักมาก็บอกว่าได้นำอยู่ แบบเพิ่นยังตามเลขเก่าแล้วก็ พี่นาง พี่นางก็ยังได้โชคอยู่แต่ว่าเมื่อวานเพิ่นซื้อพี่นางน่ะเพิ่นซื้อหนึ่งเก้าเจ็ดเพิ่นซื้อเลขวาวเลขฝันแต่ว่าแฟนเพิ่นซื้อทะเบียนรถเกือบมันแตกสามตัวอีก เพิ่นก็ซื้อ หกศูนย์เก้าเลขมันก็ออกห้าศูนย์เก้าเนาะ โอ้ ยังล่ะคนยังสิมีโชคมีดวงอยู่บ่เซาแต่เย็นนี่ยังว่าอ่ะเว้าไปเว้ามามันสิยาวมาฟังความฝันพี่ดวงเบิ่งเพิ่นก็เว้าบ่หลายดอกเพิ่นก็เว้าสั้นๆเพิ่นก็บอกว่าหมู่มันมาหาเพิ่นว่าหมู่มันมาหามันแต่งตัวอย่างงามเลยเด้บ่าวหน่องแต่งตัวงามแต่งตัวสวยเลยมันมาหาเอื้อยมันบอกว่าคิดฮอดว่าซั่นเอื้อยก็บอกว่าเอื้อยก็คิดฮอดคือกันบ่ได้เจอกันนานเป็นจั่งใดสบายดีบ่เพิ่นก็ถามกันเนาะในฝันเพิ่นว่าสบายดีโอ้ยอยู่สุขสบายอิหยังก็บ่ยากเพิ่นว่าจั่งซี้นะหมู่เพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเพิ่นว่าบ่มีหยังหลายดอกเพื่อนแค่เฮาคิดฮอดโตซื่อๆเฮาก็เลยอยากมาหาเพิ่นว่าจั่งซี้นะพอเว้าแล้วปึ๊บเพิ่นก็เอามือเพิ่นก็เอาเพิ่นก็จับมือพี่นางขึ้นมาเอ้ยพี่นวลเอ้ยพี่ดวงบอกผิดเพิ่นก็จับมือพี่ดวงขึ้นมาก็เอาปากกามาเขียนเลขให้ในในฝ่ามือเลขตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเลขที่หมู่พี่ดวงเพิ่นเขียนให้นะครับเขียนให้ลงกลางฝ่ามือเพิ่นว่าเขียนลงในกลางฝ่ามือเลยบ่าวหน่องเจ็ดหกตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดหกตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวแต่เราว่าเด้พี่นางเออพี่ดวงเราว่าแต่เขียนใส่มืออย่าลืมมือเด้อบ่าวหน่องแต่เลขเขียนให้ตัวเดียวคือเจ็ดหกเจ็ดหกตัวเดียวเม็ดเดียวแต่เราบอกว่าอย่าลืมมือนำมือก็เป็นหาห้าเจ็ดหกเพิ่นว่าห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเก้าซื้อได้เบิดเพิ่นเขียนให้เจ็ดหกเจ็ดเก้าซื้อได้เบิดบ่าวหน่องหรือสิซื้อเจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าได้เบิดเด้เพิ่นว่าบ่าวหน่องก็เลยว่าเอื้อยสิแปลให้หลายหางอยู่บ่เพิ่นบอกว่าเอื้อยบ่แปลดอกเพิ่นว่าก็แล้วแต่ เอฟ ซี บ่าวหน่องสิไปแปลเอาแต่เอื้อยสิเขียนให้สองหางเด้อเพิ่นว่าเอื้อยสิเขียนให้สองหางก็คือห้าเจ็ดหกนี่คือเลขที่เอื้อยแปลเอาในฝันแต่ว่าเลขหมู่เอื้อยเขียนให้ตัวเดียวก็คือเจ็ดหกตัวเดียวอายุพี่ดวงนะครับห้าสิบเจ็ดปีแต่ว่าอายุหมู่เพิ่นน่ะห้าสิบหกปีตายมาได้ปีหนึ่งแล้วล่ะที่เขาปีที่สองเพิ่นว่าเพิ่นเกิดไอ้ปีเดียวกันแต่ว่าห่างคนละเดือนห่างกันสองเดือนบ่เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดครับผม ฝันพี่ดวงครับงวดนี่ไม่มีผู้ใดบอกไหนคือเก่าครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเนาะบ่าวหน่องกันหาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคนั่นล่ะ ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง คิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคลองเบิ่งเด้อครับเด้ออ่ะ เจ็ดหกครับตัวเดียวเม็ดเดียวที่หมู่พี่ดวงเพิ่นเขียนเลขให้ในฝ่ามือแต่ว่าเพิ่นเขียนในฝ่ามือพี่ดวงเราก็เลยว่าเอามือนำมือเป็นหา เพิ่นก็เลยห้าเจ็ดหก ตัวเดียวเหมือนกัน ก็ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปหาลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง เพื่อได้อัน เพื่อได้โชคจังหน่อยคันได้โชคก็สิได้ไปเฮ็ดบุญหาเธอเพิ่นว่าสินะแต่เอื้อยก็เฮ็ดอยู่ตลอดล่ะเพิ่นว่าเอื้อยก็บ่ได้ อัน ไปทางใดดอกเพิ่นว่าก็เฮ็ดบุญให้ตลอดคิดฮอดมันอยู่เพิ่นว่า จังได๋จังมาฝันเห็นปกติน่ะจะบ่ฝันเห็นเลยตายมาเป็นปีอะบ่ฝันเห็นน่ะเพิ่งมาฝันเห็นแล้วว่ะ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ สิบโอ้ยสิบ งวดวันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกแปด ฟังไว้เป็นแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างคือแนวทางนะครับแนวทางบ่าวหนองบ่ได้การันตีบ่ได้ว่า อัน สิมาอิหยังอ่ะ ฟันธงอิหยังว่าเลขของเขาตัวนี้ตัวนี้บ่เคยได้ฟันธงครับมีแต่ว่าให้เบิ่งเอามักจังซื่อนะครับเนาะอ่ะก็ลองเบิ่งครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเจ็ดหกครับตัวเดียวเม็ดเดียว เจ็ดหกหรือห้าเจ็ดหกก็ได้ ผู้ใดสิแปลเอากันแปลเอาเด้อเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเก้าอิหยังก็แปลกันเอาแต่ว่าพี่ดวงเราบ่แปลให้บ่าวน้องก็สิบ่แปลครับก็สิเอาตามที่เพิ่นให้มาก็คือเจ็ดหกแล้วก็ห้าเจ็ดหกแค่นี้ครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันอีกคือเก่านะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขไทยหรือว่าเลขเพื่อนบ้านก็ขอให้ได้มีโชคตลอดขอให้ได้มีโชค ทุกๆวัน ศรัทธามีบารมีเกิดหนึ่งพยหกแปด เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสวัสดีครับ